สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับทั้งใหม่และเก่าที่ติดตามรับชม แอดกฤษณะทาง Facebook นะครับแล้วก็เรื่องเล่าแฟนเพจนะครับ งวดที่แล้วนะครับให้วิ่งห้ารูดสองผลปรากฏว่านะครับวิ่งก็เข้านะครับนะ เข้าบนล่างนะครับนะเข้าหลักร้อยและหลักสิบหน่วยล่างคู่กันเลยนะครับโอ้ยมือโดนขากล้องทีนี้มาดูในส่วนของงวดนี้กันนะครับงวดใหม่เลยนะ วันนี้แอดทิ้งนะครับ มัน เข้าไปแล้วก็อย่ามาเล่าให้ฟังต่อเยอะเดี๋ยวจะไม่ดีนะ ก็จะใช้สูตรเดิมทั้งหมดสามสูตรนะครับนะสามสูตร นะครับสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามนะครับนะ เป็นยังไงบ้างนะทีมาดูเดี๋ยวแอดจะไล่เรียงให้ดูให้ใหม่นะครับเนี่ย วันนี้เราก็มาตามต่องวดนี้เลยนะครับสมาชิกนะ มาดูในส่วนของสูตรที่หนึ่งนะครับนี่แอดเขียนไว้แล้วที่บวกไว้แต่ลืมมาเขียนแถวหน้านะลืมเฉยเลยนะ เดี๋ยวแอดกลับมาเขียนตรงนี้เขาก่อนเนาะ ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดอันนี้ก็ต้องเป็นหนึ่งสามนะครับหนึ่งและสามผลวันออก เอ่อ ห้าหนึ่งสี่ ห้าห้านะครับ ตัวเลขที่เข้าก็จะเป็นเลข หนึ่งนะครับ นะ สูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่สองเดี๋ยวเขียนสูตรที่สองก่อนห้าหกนะ ได้ห้าหกนะครับสูตรที่สองได้ ห้าและหกผลวันออก ห้าหนึ่งสี่ห้าห้า สูตรของผมนะครับเป็นสูตรเอ่อ เน้นที่สองตัวบนสองตัวล่างนะครับสมาชิกเข้าใจกันด้วยนะ ตัวนี้ก็เข้าไปในชุดนี้แหละเลขห้าด้วยนะครับ สูตรที่สามนะครับ ได้เลข เก้ากับสองนะครับหลุดไปฮะ ผลมันออก ห้าหนึ่งสี่ครับสองตัวล่างออกห้าห้าฮะ ก็มีเข้ามีหลุดธรรมดานะครับนะก็ ทุกอย่างก็ต้องพิจารณาไปด้วยพร้อมๆกันนะอ่ะสูตรนี้ผิดไปนะครับ มาดูในงวดนี้นะครับตัวเลขทั้งสามตัวที่ได้มาแล้วนะครับอ่ะมาเริ่มจากสูตรที่สามนะครับ แอดบวกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับตามนี้นะหนึ่งสี่นะครับ ได้หนึ่งสี่นะครับ ได้หนึ่งและ สี่นะครับ หนึ่งและสี่นะ สูตรที่หนึ่ง ได้ศูนย์สองนะครับ นี่แอดบวกไว้แล้วนะครับได้ศูนย์และสองนะครับ ได้ศูนย์และสองนะ มาได้หนึ่งสี่ศูนย์สองชนไหมสูตรนี้ สูตรที่สองได้สามสี่นะครับ นะได้สามสี่นะครับ ทีนี้มาดูผลลัพธ์ทั้ง สามสูตรด้วยกันนะครับ มีตัวชนไหม อ่ะ ไม่เห็นหรอ อ่ะทั้งสามสูตรนะครับ ก็จะมีหนึ่งสี่ศูนย์สอง สามสี่สมาชิกคิดว่าชนตัวไหน มีชนไหมนะครับ ก็ลองจับวินดูทีนี้ เรามาเข้าหน้าหลักกันนะหน้าหลักอยู่ตรงนี้นะครับ สูตรตัวเลขที่ชนกันนะครับนะเอสดูแล้วนะครับตัวเลขที่ชนกันนะครับ ก็ทั้งสามสูตรนะก็จะชนอยู่ที่เลข สี่ตัวเดียวนะครับนะ วิ่งสี่นะครับนะวิ่งสี่มีศูนย์มีหนึ่งศูนย์สองสาม ศูนย์หนึ่งสองสามเอสจะให้วิ่งตัวไหนดี เอ่อให้รูดตัวไหนดี นะ เอาตัวไหนดีมารูดมา เจ็ดเจ็ดสี่อ่ะ งั้นก็ ผลว่ามันออกเจ็ดสี่สี่ห้าห้าหนึ่งสี่สี่สี่ เจ็ดเจ็ด เจ็ด เจ็ดสามเอ็ด ยี่สิบเอ็ด อ่ะ วิ่งสี่รูดหนึ่งนะครับสมาชิกเอสให้วิ่งสี่รูดหนึ่งในงวดนี้ลาวพัฒนานะครับนะ ลาวพัฒนาวันนี้เอสให้วิ่งสี่รูดหนึ่งนะครับมาจับตัวเด่นกันเด้อ ตัวเด่นนะครับ ตัวเลขมีไม่เยอะนะสมาชิกก็จะเป็นสี่หนึ่งนะครับ สี่ศูนย์ สี่สองนะครับ สี่สามมีแค่นี้เองตัวเลขนะ นะครับ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สามนะครับทีนี้ ตัวอื่นก็จะเป็น หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสามนะครับ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสามแล้วก็เป็น ศูนย์สอง สองสามนะครับ แล้วก็ ล่าสุดก็น่าจะเป็น สองศูนย์สองสาม แล้วก็เป็นศูนย์สามนะครับ นะ แค่นี้แหละนะครับสมาชิกตัวเลขไม่เยอะมากนะ ให้มาทั้งหมดสี่คู่นี้ด้วยกันทีนี้มาดูในของตัวเด่นนะครับผมจะวงให้ตามนี้เลยนะครับสมาชิกนะ อ่ะ ลาวพัฒนานะครับย้ำอีกทีนะลาวพัฒนาวันนี้นะครับ เอสให้วิ่งสี่รูดศูนย์เอ่อวิ่งสี่รูดหนึ่งนะครับจับคู่เด่นไว้นะครับที่สี่หนึ่งนะ หนึ่งศูนย์นะครับ หนึ่งสอง หนึ่งสามนะครับ นะครับขาดไม่ได้เลยสี่สอง สี่คู่ห้าชุดด้วยกันนะครับนะ ให้เอาไปเป็นแนวทางนะครับให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะลาวพัฒนาวันนี้ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับอ้าวอย่าลืมนะครับวิ่งสี่รูดหนึ่งนะครับเน้นที่วิ่งและรูดนะครับสมาชิกสองตัว S ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะถ้าจับสามตัวไม่มีนะครับ S ไม่จับสามตัวนะสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ